เคครับ อันนี้คือ Rusty Angel นะครับ Just so beautiful look like สนิมจริงๆ มันไม่ใช่สนิมครับ มันมีสีส้มแล้วก็จุดดำๆนะครับ โอเค
Are you guys ready to see?
Okay, Nomishi, he's gonna catch three fish and
Gorilla.
yeah, Peccorilla first. All right, Peccorilla is in Nomishi fish tank right now. Beautiful. See the color? Super bright. Pink and
Yellow.
yes, it's dotty back. It's so beautiful here. Okay, here comes the six line wrasse. Okay. Let it go. See? That's six line wrasse. Wow. Welcome to the new place, new home. Now you guys probably get to see the idea why the sea fish are so very, very colorful. No, okay. Yeah, that's a rusty angel. Here, can you see it? There you go. Okay. There you go, baby. Good job. There, you make it. So recently, I have to release the rusty angel in this space because if this fish go in there, the other two angel, like what they call bicolor angel and Singapore angel, they're just gonna ต้อนรับน้องใหม่แน่นอนนะครับต้อนรับน้องใหม่คือจะไล่ครับ เพราะว่ามันเป็น area ที่เขาปรับตัวและชินจากตู้นี้เรียบร้อยแล้ว โอเค ตอนนี้มีปลาทั้งหมดกี่ตัวครับที่เพิ่งปล่อยไปครับมิชิ
สามตัวครับ
สามตัวเรียบร้อยแล้วนะครับมีตัวนี้คือชื่ออะไรครับ
Rusty Angel.
เป็นปลาตระกูล angel นางฟ้านะครับลายสีก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือ Pectinella นะครับ ที่เห็นสีสดมากๆเลยใช่ไหมครับ คล้ายๆกับ Royal Gramma นะครับ เป็นปลาที่คนละอยู่ในคนละตระกูลนะครับ ก็เป็นตระกูลที่สวย และอีกตัวหนึ่งคือชื่ออะไรครับกำลังหาอยู่ เจอยังครับเจอแล้
เจอแล้วชื่อ
ว ชื่อ Six
Six Line Wrasse.
อันนี้คือ Six Line Wrasse นะครับเป็นปลานะครับอิตระกูลของนกขุนทองคล้ายๆกับ parrot นะครับที่แปลว่าตู้ทะเลอิงทอกนะครับ ที่เมื่อกี้น้องมิชิ just release three different fish อันนี้ก็คือ dotty back หรือเรียกว่า Pectinella นะครับ It's so very beautiful. The color of itself, as you can see, super bright of pink and yellow, half and half body นะครับเป็นปลาทะเลนะครับ คือปลาอะไรครับ
สิงคโปร์ angel
และ
และ bicolor angel
bicolor ใช่เหตุผลที่เขามารับน้องใหม่เพราะอะไรครับ เพราะเป็นปลาพันธุ์เดียวกันใช่ไหมครับ ของปลาตระกูลนางฟ้า
ใช่ครับ
ดังนั้นนะครับน้องมิชิเลยต้องปล่อยอยู่ในกล่องกักปลาเห็นไหมครับ เพราะว่าถ้าปลาใหม่ลงไปเนี่ยปลาเก่าจะหวงถิ่น จะคิดว่าปลาใหม่มาลุกลาน ก็จะทำให้ปลา ใหม่เนี่ยโดนรังแกได้นะครับ ดังนั้นปล่อยในกล่องกักปลาเพื่อให้ฝึกปลาชินกับสภาพแวดล้อมและกินอาหารด้วยนะครับ เอาละครับ อันนี้คือปลาเพคคานิล่านะครับ ที่ปล่อยลงในตู้ก็คงเห็นแล้วครับ สีสดมากๆเลย แล้วก็มีปลา Six West ใช่ไหมครับ ชื่ออะไรนะครับ Six Line West อ่าฮะ
Six Line West
Six Line นะครับ เป็นปลาตระกูลนก ขุนทองนะครับ ที่เป็นปลามีเสน่ห์นะครับ ปลาปกติปลาทะเลจะไม่ค่อยมีสีเขียวเท่าไหร่ จะเป็นสีฟ้ากับสีเหลืองมากกว่า อ่ะ นี่คือบรรยากาศของตู้ปลาทะเลณวันนี้ที่อัปเดตนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆ Tamishi and Daddy we gonna update something new soon โอเคครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปปลาทะเลก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ
เก็บความรู้สึกดีๆ กับความทรงจำในการเลี้ยงปลาทะเลครับ ในความชอบส่วนตัวนะครับครูแม็กคิดว่าตู้ปลาทะเลเนี่ยเป็นตู้ที่มีเสน่ห์มากๆนะครับ เท่าที่เคยเลี้ยงมา เพราะว่าเริ่มต้นจากตอนที่เป็นเด็กเนี่ยก็สนใจเลี้ยงปลาน้ำจืดอยู่แล้วนะครับ หลังจากกลับไปที่ อเมริกาเนี่ยก็เห็นเพื่อนนะครับเลี้ยงปลานีโม่วันหนึ่งก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยทำไมสามารถเลี้ยง ปลาทะเลในตู้มนุษย์ได้ที่บ้านนะครับ แต่นั่นคือเมื่อหลายปีก่อนหน้านั้น ตอนกลับมาเมืองไทยเนี่ยก็เริ่มเลี้ยงปลาทะเลครั้งแรกก็รู้สึกท้อนะครับ แต่ก็ได้มาด้วยความยากลำบากและการดูแล ประกอบกับ ระยะเวลาที่เลี้ยงมาเนี่ยมีความรู้สึกว่า ได้มีการจัดตู้เปลี่ยนแปลงนะครับ ลงดอกไม้ทะเล ลงเห็ดทะเล ได้เห็นความสวยงามของปลาทะเลนะครับ ตู้นี้คือตู้สุดท้ายของครูแม็กนะครับ เป็นตู้ที่ว่าท้ายสุดแล้วครับ คลิปนี้นะครับทำเพื่อความทรงจำนะครับของ Memory นะครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยครูแม็กเคยเลี้ยงปลาทะเลมา แล้วก็ณวันสุดท้ายเนี่ยเลี้ยงมาตลอดถึง 17 ปี นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับติดตามรายการท่องเที่ยวเรียนรู้ภาษาอังกฤษครูแม็กนะครับ episode ตอนต่อไปรอบเดือนหน้าเนี่ยจะเป็นรอบที่เซอร์ไพรส์เลยนะครับ